สวัสดีทุกคนนะครับก็มาฝากกันสั้นๆ อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สั่งเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคือโมเดล BQ268 จริงๆ Master มันคือบินฉีเป็นคนทำนะ แต่ว่าก็มีคนเอามา OEM กันเยอะแยะนะครับ แต่สุดท้าย ซอฟต์แวร์หรือเมนบอร์ดอ่านได้เป็น BQ268 นะครับ หน้าตากล่องก็แล้วแต่ใครจะใส่จะสั่งซื้อจากวัดไหนก็ตามนะครับ เครื่องนี้นะครับ มีพี่ลูกค้าส่งมาให้ลง TeamSpeak 3 แบบ ตัวเสียเงินตัวแท้นะครับ ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาบอกมาเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะลองลงเองนะครับสำหรับเจ้าตระกูลบินฉี่ทั้งหมด ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน รหัสที่ขึ้นต้นด้วย BQ ทั้งหมดนะครับ นอกจากคุณจะลงAPK ใส่ตัวมันแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องลบ service บางตัวของมันออกด้วยนะครับ แต่ละตัวก็ ไม่เหมือนกันนะครับ BQ 268 25 250 นะครับ ตัวหน้าเทาๆ 252 อะไรพวกนั้นอ่ะก็ไม่เหมือนกันนะครับ แน่ๆที่คุณต้องเอาออกเลยนะครับ ก็คือ service ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับ อันนี้ผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ อันนั้นมันไม่ได้ใช้นะครับ มันเป็น service ที่มันมากับ Android แต่เครื่องตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถ optimize มันได้นะครับ ฉะนั้นมันก็จะทำงานตลอดเวลา และทำให้เครื่องมันช้านะครับ เครื่องนี้ทำการลบ service ที่ไม่จำเป็นออกหมดแล้วนะครับทำให้เครื่อง ผมว่ามันตอบสนองเร็วขึ้นนะ ถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่าไอ้ตัว BQ เนี่ย ถ้าพอไปลงแล้วเยอะๆแล้วมันจะช้านะครับ อันนี้คือไวเลยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับ นี่ออกนะครับ นี่อะไรอย่างนี้ ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็มาฝากกันไว้สั้นๆนั่นแหละว่าใครที่ลงโปรแกรมนะครับ เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่าก็ดูเครื่องลูกค้าของท่านด้วยนะครับ อย่าให้เครื่องลูกค้าท่านมีปัญหา ไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ หรือตระกูล BQ ทั้งหมด ผมแนะนำอย่างนี้ว่าอย่าใช้วิธีการ ลากไฟล์นะครับ ไปผ่านพวกแอปรีโมทจอ เช่น Vysor Total Control หรือ Scrappy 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 อะไรแล้วแต่จะเรียกกันนะครับScrapsy อะไรนะทั้งนั้น การลากไฟล์ผ่านพวกนั้น หรือการลากไฟล์ APK แล้วก็ drag and drop มาลงที่ตัว Mirror Screen เนี่ย มันจะทำการสร้าง cache ไฟล์ซึ่งผมพูดอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งมันทำให้เครื่องเนี่ยมันหนัก อาการที่เจอกันหลาย ๆ คนก็คือลงไปไม่กี่แอปทำไมความจุเต็มนะครับ อันนี้มีหลายท่านถามมาเยอะนะครับ ก็เพราะว่าเครื่องอ่ะ มันถูกสร้าง cache ไฟล์จากโปรแกรม Mirror พวกนั้นแหละนะครับ ใหญ่มากน้อยแค่ไหนแตกต่างตามกันแต่ที่ ไอโปรแกรมนั้นมันจะลากมันจะสร้างให้ วิธีการลงที่ดีที่สุดคือลงผ่าน Command Line โดยใช้คำสั่ง Command Line นะครับ ไม่ใช่การลากไฟล์แล้วให้มันเป็น auto Command Line มา พิมพ์นะครับ adb บังคับก่อน บังคับให้ตัวมันเองนะครับ รู้จักกันก่อนว่าคอมเรากับเครื่องตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆแบบนี้แล้วกันว่า มันต้องทำให้มันรู้จักกันก่อนนะครับ เพื่อให้มัน direct port ลงไปตรงๆนะ แล้วก็ไป install ซะนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ทำเป็นแล้วพอจะรู้ ถ้าคนที่ไม่เป็นไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ลองไปศึกษาให้ดีก่อน เพราะว่าเครื่องคุณอาจจะหลับได้นะครับ หรือเครื่องคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องช้าค้างหน่วงได้ โอเค นะครับ ถ้าใครอยากจะลงก็สั่งมาครับ Lazada Shopee ส่งไปครับ รับโปรแกรมเยอะแยะไปหมดเลยช่วงนี้นะครับ หรือใครที่จะคิดว่าใกล้ผมก็มาหาผมก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกใจตรงไหนไปตรงนั้นนะครับ อันนี้ไม่แล้วแต่กันนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ก็บอกกันให้หมดนะครับ ว่าเครื่องทำอะไรมาแล้วบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะไอ้เครื่องพวกนี้เนี่ยเจอมาหลายเครื่องมากครับ ส่งไปโปรแกรมอีกที่หนึ่งนะครับ ปรากฏกลับมาหาผมจะเพิ่มนู่นนี่เพิ่มนั่น เครื่องค้างเครื่องช้า แล้วพอเช็คไปเช็คมาว่า service บางตัวเนี่ยมันไม่ถูกลบนะครับ แล้วก็เครื่องหนักมากนะครับ มาอาการหน่วงเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็คิดว่าบอกกันตรงๆดีกว่านะครับ เพราะว่าในอนาคตผมคิดว่าผมอาจจะไม่รับแก้อาการบางจากช่างบางท่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าโหแก้เยอะมากเลยทำให้man work มันเสียนะครับ เครื่องนี้จริงๆแล้วใช้เวลาทำอยู่แค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เสร็จเลยเรียบร้อย พร้อมรวมถึง Optimize ด้วย รวมถึงการ test ด้วย พูดคุยกับเจ้าของเครื่องผ่านแอปพลิเคชัน TeamSpeak ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ฝากกันไว้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้กับช่อง Radio Network Thailand แล้วก็กลุ่มวิเศษซิมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ